น้องโชค โชค หาโชค ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย วันนี้เป็นไร วันนี้เป็นไร มองกล้องน้อย เขินกล้องตลอดเลย น้องโชค ดูกล้องหน่อย นี่ อยู่กับน้องโชคนะครับวันนี้ ตอนนี้เวลา 15 นาฬิกา นี่ น้องโชคไปไหน ดูกล้องหน่อย น้องโชค น้องโชคดูกล้องหน่อย นี่ มาแล้ว มาแล้ว น้องโชคมาแล้วครับ วันนี้ น้องโชคจะได้ล่าอะไรครับวันนี้ มองกล้องเนี่ยลูกพี่ นี่นะครับ น้องโชค น้องโชค น้องโชคครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูหน่อยครับ ไปแล้ว ตามติดชีวิตน้องโชคครับวันนี้ ไป ไป นี่ครับ โชคอยู่ไหน นี่ วันนี้น้องกินอาหารเม็ดนะครับ วันนี้น้องโชคกินอาหารเม็ดนะครับ อร่อยไหมครับ แซ่บ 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 อร่อยมากๆเลยครับ ดูกล้องหน่อยครับ น้องโชค นี้อาหารเม็ด รสชาติกลิ่นปลาทูนะครับ อร่อยมากๆครับ กรอบกรึบๆเลย โอเค อร่อยไหมครับ ไม่สนใจ อร่อยไหมครับ น้องโชคครับ อร่อยไหมครับ สุดหล่ออร่อยไหมครับ นี่ ขออนุญาตเปิดแสงนะครับ ดูน้องโชคกิน น้องโชคครับ น้องโชค เอามานี่มานี่ นี่ เอามาโชคน้องโชคกินอะไรนี่ นี่นะครับน้องโชค วันนี้อยู่กับน้องโชคนะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับในคลิป เป็นกำลังใจกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูน้องโชคกินอะไรไม่รู้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องโชคด้วยนะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ